เราไปดูเรื่องที่ SiliconValley กันบ้างนะครับ ต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมาไม่ใช่ค่อยจะใช่ปีที่ดีสักเท่าไหร่เลยของบริษัท Tech นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราไปดูเรื่องของการจ้างงาน เพราะว่าตั้งแต่ Thanksgiving ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา พบว่าบริษัท Tech ในสหรัฐนั้นเริ่มต้นในการที่ lay off คนจำนวนมากๆ และต่อเนื่องและครอบคลุมไปแทบจะทั้ง industry กันไปแล้วนะครับ เราไปดูกันบ้างนะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร และมองไปข้างหน้าแล้วจะประสบปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับในช่วง Thanksgiving ในปีที่แล้วเนี่ย Amazon ครับ ซี อี โอ Andy Jassy นะครับออกมายืนยันบอกว่าบริษัทนั้นกำลังพิจารณาทบทวนโครงสร้างบริษัท รวมถึงการลดพนักงานนะครับหลังจากที่ปีใหม่มาไม่กี่วันก็ประกาศนะครับลดพนักงานเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ซึ่งถือได้ว่าเซอร์ไพรส์ในทางลบนะครับเพราะก่อนหน้านั้นบอกว่าจะมีการ lay off แค่ หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง ที่สุดแล้วเปิดปีใหม่มาปั๊บซัดเข้าไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งด้วย รายงานบอกว่า Amazon นะครับกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นของ SiliconValley ช่วงครึ่งปีที่แล้วเป็นช่วงเวลา freeze ครับคือแช่แข็ง มีการระงับการจ้างงานจำได้ไหมครับ บางบริษัทบอกไม่ปลดนะ แต่ไม่จ้างคนเพิ่ม หลังจากนั้นก็มีมาตรการเข็นออกมาในการลดต้นทุนต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าปี สองพันยี่สิบสอง ยังถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับ ในที่สุดแล้วปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่บริษัท Tech เหล่านี้จะต้องเจอกับสิ่งที่เลวร้ายมากขึ้นอีกเยอะ ในวันเดียวกันกับที่ Amazon นะครับประกาศปลดคนงานนะครับ Salesforce ครับซึ่งเป็นบริษัท Cloud Computing ก็บอกว่าจะมีการ lay off คนของตัวเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงพนักงานหลายพันคนเพราะเขามีคนเนี่ยเป็นหมื่นนะครับ ในขณะที่ Vimeo Video Sharing ก็เปิดเผยว่าจะ lay off สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์วันถัดมา Stitch Fix เป็นแพลตฟอร์ม Digital Fashion ก็มีแผนการในการที่จะลดพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ตัดลดไปก่อนนั้นแล้วเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันแสดงอะไรครับ แสดงถึงผลกระทบอย่างต่อเนื่องเลยในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งจะต่อสู้กับปัจจัยต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นปีแห่งการแพร่ระบาดโควิด ในช่วงนั้นครับ อุตสาหกรรมพวกเขาเป็นอุตสาหกรรมดาวรุ่ง ความต้องการบริการดิจิทัลนั้นสูงขึ้น หลายบริษัทก็เลยจ้างคนงานอย่างเป็นจำนวนมากมายในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามครับ พอโควิดคลี่คลายปั๊บ เรื่องของเทรนด์ความต้องการบริการดิจิทัลก็ปรับตัวลดลงด้วย เพราะคนนั้นกลับมาใช้ชีวิตแบบ old normal ใช้ชีวิตออฟไลน์ปกติ ผนวกกับการที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดโดยต่อเนื่อง ก็ทำให้บริษัทเหล่านี้ครับเจอกับปัญหานะครับทำให้มีมูลค่าการตลาดของบริษัทตัวเองปรับตัวลงไปเรื่อยๆ ก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับลดโครงสร้างลดค่าใช้จ่ายพยุงบริษัทเอาไว้ให้ได้ ทั้งนี้ครับในมุมมองผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพอเข้าสู่ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ความกลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและผู้กำหนดนโยบายค่อนข้างเยอะเลย และคาดการณ์นะครับว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นจะเดินหน้าต่อไป จนกระทั่งทำให้บริษัทเทคโนโลยีบางแห่งนี้เนี่ยต้องออกมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น รุนแรงมากขึ้นในการปรับลดต้นทุนของตัวเอง มากกว่าที่ตัวเองเคยทำมีความหมายถึงการเลิกจ้างนะครับจำนวนพนักงานจำนวนมากขึ้น ควบคู่ไปกับร่างแถลงการการแสดงความเสียใจ แล้วก็ขอความเห็นใจจากสาธารณชนของบรรดา ซี อี โอ ของบริษัท Tech เหล่านี้ด้วย อย่างไรก็ตามครับไปดูนะครับทางด้าน Patricia Campos Medina เป็นผู้อำนวยการบริหารของ Worker Institute ของ Cornell University School of Industrial and Labor Relations เธอบอกว่าแม้ว่ากระแสการ layoff นั้นจะหนักหน่วงมากขึ้น แต่ว่าไม่น่ากังวลนะครับ เพราะว่าคนในสายงาน Tech ปกติแล้วเนี่ยเป็นแรงงานที่มีทักษะมีคุณภาพ <coughs> แรงงานพวกนี้สามารถไปหางานใหม่ได้ในเวลาอันสั้น สถานการณ์ตลาดงานในสหรัฐนั้นน่าจะกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นในช่วงระยะกลางและก็ระยะยาวด้วย ในส่วนที่บอกกระแสการ layoff ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นจะแพร่กระจายนะครับ ส่งผลติดเชื้อไปที่อุตสาหกรรมอื่นในวงกว้างหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญบอกมองบอกแบบนี้ครับ บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรม Tech นี้เป็นเรื่องเฉพาะของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแต่อย่างเดียว จอห์นเลียครับ ซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ Morning Consult พูดกับคริสตินโรแมนส์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวธุรกิจ ซี เอ็น เอ็น บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเฉพาะของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี น่าจะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นในไตรมาสแรกของปีนี้ <coughs> ในขณะที่ ซี เอ็น เอ็น รายงานนะครับบอกว่าการปลดพนักงานบริษัทในสหรัฐเนี่ยนำโดยกลุ่มบริษัท Tech การเงินและการธนาคารทำให้โซเชียลมีเดียอย่าง LinkedIn นะครับได้รับความนิยมมากขึ้นง่ายๆเลยครับ เพราะเป็นแหล่งรวมพลของคนที่กำลังต้องการหางานใหม่ คนที่เพิ่งถูก layoff ต้องการมาใช้พื้นที่ของ LinkedIn เนี่ยในการรับมือการตกงานอย่างกระทันหัน แล้วก็พยายามหาความเชื่อมโยงในการที่จะหางานใหม่ที่ดีขึ้นด้วย รายงานระบุแบบนี้ครับ บอกว่าผู้ใช้งานของ LinkedIn เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากการ layoff Meta ในเดือนพฤศจิกายน มีสมาชิกมากกว่า สองร้อย คนไปแล้ว โดยใช้พื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเอกสาร ข้อกำหนดทางกฎหมายและการหางานใหม่ด้วย <coughs> ไม่เพียงแค่ลูกจ้างเท่านั้นนะครับนายจ้างเข้าไปไหมเข้าไปด้วยนะครับต้องเข้าไปใน LinkedIn นะครับในการอธิบายความจำเป็นรวมถึงการขอความเห็นใจและขอคำแนะนำต่างๆในประชาคมที่อยู่ในโลกใบนั้นด้วย นะครับหลายฝ่ายมองนะครับบอกว่าการปลดพนักงานทีนี้เนี่ยทำให้เครือข่ายอาชีพนะครับก็คืออย่างเช่น LinkedIn เนี่ยได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกเพราะโซเชียลมีเดียแบบนี้เนี่ยนะครับมันเกิดมาเพื่อการนี้ของมันอยู่แล้วเป็นเส้นทางการสร้างชุมชนมืออาชีพสำหรับคนที่เพิ่งโดนเลิกจ้างและกลายเป็นพื้นที่สำคัญนะครับซึ่งทำให้ LinkedIn เนี่ยคงคึกคักขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยทีนี้ข้อมูลจาก Sensor Tower นะครับบอกว่ายอดจองดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LinkedIn บนสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Play ก็ดี Apple App Store ก็ดีทั่วโลกในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดจุดสี่ ล้านครั้งเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในขณะเดียวกันจำนวนโพสต์นะครับบน LinkedIn กล่าวถึงการว่างงานว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วส่วน LinkedIn ได้บอกนะครับบอกว่าอัตราผู้ใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในปีที่แล้วเมื่อเทียบกันกับปีก่อนหน้าคือ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสัญญาณบอกว่าผู้ใช้เนี่ยมีความกระตือรือร้นบนแพลตฟอร์มของพวกเขามากขึ้น การเพิ่มขึ้นของผู้ใช้งานนะครับดูเหมือนก็จะเป็นดีนะครับกับธุรกิจของ LinkedIn เนื่องจากแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีรายรับที่เพิ่มขึ้นแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีไตรมาสที่สามของปีที่แล้ว นักวิเคราะห์ของ Microsoft ได้มีการรายงานในเดือนตุลาคมนะครับบอกว่า LinkedIn ได้เห็นการมีส่วนร่วมเป็นประวัติการณ์ในมวลหมู่สมาชิกใหญ่มากนะครับกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน มีการเติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยตลาดในต่างประเทศทางด้านเจนนิเฟอร์นะครับไครกิลซึ่งเป็นรองศาสตราจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้านโซเชียลมีเดียของมหาวิทยาลัยซิราคิวส์ในนิวยอร์กบอกว่ากระแสของ LinkedIn เนี่ยน่าจะมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นวิกฤตการระบาดโควิด สิบเก้า ที่คนทำงานต้อง work from home ครับทำให้มีการสร้างเครือข่ายในสื่อออนไลน์มีความจำเป็นเป็นซึ่งกระแสการปลดพนักงานนี้น่าจะทำให้พวกเขา LinkedIn ขยายตัวได้มากขึ้นไปอีกครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ